อ่า วันนี้เราก็อยู่กับ Power Game Camping เจ้าเดิมนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Breakfast at Cemetery กินข้าวในป่าช้านะครับ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ อ่า เรามาเริ่มเล่นกันเลยครับ มันเป็นเกมเฮฮาไม่น่ากลัวหรอกครับ อ่า มาลองกันเลย แต่ทำไมกูปรับเต็มจอไม่ได้วะ อ้าวช่างมัน เอ่อ today is Monday you are girl อ๋อ กินให้มันได้ร้อยแคลอรี่มั้งครับ ในยี่สิบนาที ยี่สิบวิอ่า คลิกซ้ายเพื่อเริ่มเกม What the อ้าว เดี๋ยวครับแบบนี้ยังนะครับ เออ เอออ๋อคลิกขวาเริ่มเกมใหม่ อ่า สำหรับสำหรับ บ้า อ๋ออ๋อ เข้าใจแล้ว อือหือ กินอาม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  หมดไปแล้วอีกแผ่นหนึ่ง นี่ยังรอ งำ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 อ่า อิ่มใช้เวลาไปนิดเดียวเองครับสามวิมั้ง อ่า คลิกขวาเพื่อไปด่านต่อไป ช่วงต้นนี้ก็เล่นไม่เป็นเพิ่งมาสดๆร้อนๆกินสองร้อยยี่สิบห้าแคลอรี่ภายในยี่สิบวิอ่ะ กิน เอ๊ะ ไข่กู เอ่อ เอ่อ อ่ะอยากได้ไหมเอาไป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  เอาเริ่มใหม่แล้วมาเริ่มใหม่กัน <laughs> มาเอาอีกรอบอีกรอบไข่ ตอกเบาๆพอ ทุบทุบอ่ะไม่แตกให้อีก เออไข่เฮ้ยอย่า อือหือ โอ้ยมาอีกสักรอบอีกสักรอบมา ตอกตอกอ่ะโอ้ตอนนี้มาดีตอนนี้มาดี กูทิ้งช้อนแล้วกูจับเอาได้ไหมเนี่ย โอเคได้แล้วอุ๊ ไข่ไข่ ช้าช้าอ้าวหมดเวลา กูร้องไห้เลย อ่าเราใช้มือหยิบดูนะครับถ้าไม่ได้ก็ อ่า อุ้ยมือหยิบได้โอ้กูกูกูโง่อยู่ตั้งนานกิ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 นอ่าเสร็จแล้วเรียบร้อย ผ่านอย่างรวดเร็วแล้วจะได้สักห้าด่านก็พอนะครับค่อยพักเดี๋ยวมี part สองต่อมาเลยมาเลย
ไม่ถึงห้าดาว
ไม่กูอาจจะไม่มีปัญญามาเล่นพอห้าด่านก็ได้ครับถ้าพูด ไม่พอแต่มีแล้วก็ขออภัยด้วยนะครับ อ่าเรามาเริ่มกันเลย โอ้ ลูกตาโอ้โห กูกินตาแทนข้าวได้ไหมเนี่ย หยิบหยิบหยิบไม่ได้โอ้โหมันเกช้อนเอา เวลามันก็ให้เหลือเกิน ปกติกูก็แดกข้าวชาอยู่แล้ว จิ้มจิ้ม กินโอ้โหปาก จิ้มโอ้โหยุงกัดขาโอ้ย กินอ่า อือ ปวด จิ้ม กิน โอ้โหปวดหัวเลย มันหันยังไงเนี่ย กดลูกคลิกก็แบบอ๋อกดลูกคลิกกับอ๋อโง่อยู่ด้วยกันจิ้ม กิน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 รีบกินก่อนผีมาจิ้มกิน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  เวลาเวลาโอ้โหเวลาไม่เคยคอยใครจริงๆครับ โอ้ โอ้โห มันจะเร็วไปไหนเนี่ย อีกสักรอบอีกสักรอบ มาโอ้โหมาพร้อมกับลูกตา กินข้าวกับเลือดอร่อยไหมเนี่ยโอ้โห ฉันว่าเราหยุด เริ่มใหม่เลยดีกว่า น้ำตาจะไหล อ่ะมาลองดูอีกสักรอบ ถ้าเป็นเมื่อกี้แบบไม่มี จิ้ม มันส้มมีช้อนเนี่ย จิ้ม จิ้ม เอาไม่กินต่อโอ้โห ยาพาราสักเม็ดไหม เวลาเริ่มมาแล้ว จิ้ม กิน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 อ๋อก็ได้ละจิ้ม จิ้ม กินกิน จิ้มกิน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  เริ่มจะหัวร้อนแล้วแค่ด่านสองแค่ด่านสามกูหัวร้อนแล้ว กินกินสิโอ้ยกิน มึงเป็นส้มมีช้อนเนี่ย กินกินกิน ความฝันเรา กว่าจะผ่าน มาด่านต่อไปครับด่านที่สี่ มาให้ทั้งไข่เอาเอาเอาแล้วมันจะหายไปไหนเนี่ย โอ้โห มันไปแล้วมันไปแล้วมานี่ก่อนได้ไหม โอ้โหเริ่มใหม่เลย ขนมปังกินก่อนเลยไม่งั้นมันจะวิ่งหนีก็ได้ขนมปังมีเท้าโอ้โหสุดยอดมาก กินโอ้โห กินกิน กินดิเอากินดิ อ้าย อ่า อีกสักรอบอีกสักรอบ กิน <laughs> เน่ามากๆ โอ้ก็ได้ โอ้กินกินกินโอ้กว่าจะผ่าน อ่าด่านสุดท้ายครับ มามามา อ่า โอ้โห กินซีเรียลกับนม สบายอยู่แล้ว กินทุกวันตอนเช้า ขี้เกียจไป ว่าพอละมั้ง พอละมั้ง อื้อหือกดผิดขออภัยด้วยนะครับ โอเค โอเค เทใหม่ เทใหม่ เรามาเทใหม่
อะไรเหรอแม่
มา มาแล้วครับใส่ใส่นมด้วย แล้วว่าวันนี้เราพอก่อนนะครับ อ่า ถ้าชอบใจเปิดกดไลค์ชอบมากๆกดซับนะครับ อ่าสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ